โดยทั่วไปแล้วทุกๆวันเนี่ยคุณแม่ก็จะมีอาการไออยู่บ้างอยู่แล้วเรื่อยๆครับผมแต่ว่า วันเกิดเหตุที่มีอาการอาเจียนเป็นเลือดปนจำนวนเยอะเนี่ยอันนี้ครั้งแรกจริงๆแล้วเราก็ไม่เคยเห็นเหตุการณ์นี้มาก่อนแล้วแล้วแต่ว่า ไปเดินทางไปถึงโรงพยาบาลก็ใช้เวลา ไม่ได้ ส่วนตัวคิดว่าไม่ได้นานขนาดนั้นแล้วกันครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็ เราเราก็ยังไม่รู้รายละเอียดครับผม ครับ
เห็นมีน้องนนท์เรื่องโพสต์ที่เอ่อไลน์ที่คุยกับคุณแม่
ครับอ่าอันนั้นเป็นไลน์ของคุณพ่อ ครับไม่ไม่ไม่ใช่ไลน์ของผมเองเหมือนเหมือนตอนนั้นคุณพ่อน่าจะอยู่อยู่บ้านครับผมตัวผมเพิ่งเพิ่งเพิ่งเสร็จงานจากงานอีเวนต์ในในช่วงเวลานั้นก็วันนั้นยังเจอ อยู่เลยใช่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 
เจอกับพี่ เราพี่น้องกันดูแลจิตใจกันยังไงบ้างครับตอนนี้
ยังไงน้องนนท์
ทั้งคุณพ่อ
อ๋อก็จริงๆผมว่ามัน จริงๆตอนนี้ยังยังไม่ถึงขั้นเรียกว่าดูดูแลกันครับเดี๋ยวหมายถึงว่าแบบพอเป็นเรื่องจัดงานนู่นนี่นั่นมันก็เอาต้องทำสิ่งนี้ให้ให้มัน ทะลุมันไม่ใช่ตัวเนี่ยเอาให้มันเสร็จสำเร็จก่อน
สำเร็จ ผ่านพ้นให้เรียบร้อย
ครับครับผมครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะไป เศร้าอะไรกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับ
กำลังใจเยอะมากเลยรู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่ครับขอบคุณทุกๆคนมากครับที่มาให้กำลังใจแล้วก็ทุกๆคนที่มาร่วมบุญ กันนะครับเยอะเยอะแยะมากๆจริงๆครับผมแล้วก็ และแน่นอนก็ต้องขอบคุณทางพี่แอฟแล้วก็ครอบครัวด้วยจริงๆเพราะว่า จริงๆพี่แอฟช่วยเยอะมากๆครับผมแล้วก็ เอ่อ มันก็เลยทำให้มันราบราบรื่นกว่ากว่าที่กว่าที่คิดเยอะเลยครับ